สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดร้านวันที่ 46 แล้วนะคะ วันนี้เริ่มต้นออเดอร์แรกด้วยเมนูชาเขียวคูณ 2 ลูกค้าประจำของเราวันนี้จิกกล้องซะด้วย ต่อด้วยเมนูมัทฉะลาเต้ของลูกค้าท่านนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่แวะมาอุดหนุนกันตลอดเลยนะคะ วันนี้อากาศดีสาวน้อยปั่นจักรยานเล่นข้างบ้านทั้งวันเลยค่ะ สนุกเลย แม่ค้าก็เดินดูต้นไม้ข้างร้านซะหน่อยสะดุดตากับเจ้าริบบิ้นชาลีที่สุดชอบมากค่ะกำลังแผ่สวยเลย ไม่ทันไรออเดอร์ใหม่ก็มาแล้วค่ะ ขอตัวไปชงน้ำก่อนนะคะ ชอบตัวเองเวลาลินน้ำที่สุด มันดูเพลินดูชิลดูมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบคุณที่แวะมาอุดหนุนนะ วันนี้มีคุณครูแวะมาเยี่ยมบ้านสาวน้อยด้วยค่ะ สักพักเพื่อนนางก็แวะมาหาดีใจใหญ่เลย คุยกับเพื่อนไม่หยุด วันนี้หลานสาวก็แวะมาอุดหนุนไอติมป้าด้วย ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆอีกแล้วค่ะ เป็นความวุ่นวายความสนุกสนานที่มีความสุขที่สุด ถ้าลูกค้ามาเจอช่วงจังหวะคนเยอะรบกวนรอหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเหวี่ยงกันนะ และแล้วก็ถึงเวลาปิดร้านแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ